สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนคำราชาศัพท์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ ครับ เรามารู้จักความหมายของคำราชาศัพท์กันเลยครับ คำราชาศัพท์หมายถึงคำพิเศษพวกหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ให้เหมาะสมกับชนชั้นของบุคคล ในที่นี้เราแบ่งได้เป็น ห้า ระดับชั้น คือ หนึ่ง พระราชา สอง เจ้านายหรือพระบรมวงศานุวงศ์ ตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไปครับ สาม พระภิกษุสามเณร สี่ ขุนนางผู้มียศและบรรดาศักดิ์ และ ห้า สุภาพชนครับ คำราชาศัพท์สามารถจำแนกออกเป็นได้หลายชนิด ครูจะพานักเรียนไปดูชนิดของคำราชาศัพท์กันครับ สำหรับในชั้นเรียนนี้นะครับ เราจะนำคำราชาศัพท์มาให้นักเรียนได้ศึกษาที่สองชนิดนะครับ คือ หนึ่ง คำนามราชาศัพท์ และ สอง กริยาราชาศัพท์ ครับ เรามาดูที่นามราชาศัพท์ครับ นามราชาศัพท์หมายถึงคำนามที่ใช้เป็นคำราชาศัพท์ในการเรียกชื่อสิ่งต่างๆ เช่น พระแสงกรรไกรหมายถึงกรรไกร พระฉายหมายถึงกระจกส่อง เครื่องคาวหมายถึงกับข้าว เป็นต้นครับ ต่อไปเป็นกริยาราชาศัพท์หมายถึงคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์ ใช้ในการเรียกการกระทำต่างๆ ตัวอย่างเช่น บรรทมหมายถึงนอน เสวยหมายถึงกิน โปรดหมายถึงชอบ ประทานหมายถึงให้ สงหมายถึงอาบน้ำ รดน้ำ เป็นต้นครับ จากบนกระดานนักเรียนจะเห็นการจำแนกคำที่แตกต่างกันระหว่างคำนามราชาศัพท์ กับคำกริยาราชาศัพท์ครับ หลักการใช้ทรงในคำราชาศัพท์มีดังนี้ครับ หลักการที่หนึ่งครับ เรามาดูว่าการใช้ทรงนำหน้าคำนามสามัญบางคำทำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ได้ เช่น ทรงกีฬา หมายถึงเล่นกีฬา ทรงธรรม หมายถึงฟังเทศน์ ทรงบาตร หมายถึงใส่บาตร ทรงช้าง หมายถึงขี่ช้าง เป็นต้นครับ สอง การใช้ทรงนำหน้าคำกริยาสามัญบางคำทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ได้ เช่น ทรงวิ่ง ทรงยินดี ทรงอธิบาย ทรงยิง ทรงเล่น ทรงสั่งสอน เป็นต้นครับ สาม การใช้ทรงนำหน้าคำนามราชาศัพท์บางคำทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ได้ เช่น ทรงพระราชดำริ หมายถึงคิด ทรงพระราชนิพนธ์ หมายถึงแต่งหนังสือ เป็นต้นครับ การใช้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ทูลเกล้าไปยานน้อยนะครับ เวลาอ่านเต็มๆเราจะอ่านว่า ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ใช้ในกรณีถวายสิ่งของที่เป็นสิ่งสามารถยกได้ เช่น เงิน กุญแจรถ หรือพระเครื่อง เป็นต้น สำหรับน้อมเกล้าไปยานน้อย เราจะอ่านว่า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ใช้ในกรณีถวายสิ่งที่ไม่สามารถยกได้ เช่น รถยนต์ ที่ดิน อาคาร เป็นต้นครับ ลำดับการใช้คำราชาศัพท์มีดังนี้ครับ นักเรียนดูลำดับการใช้จากบนกระดานได้เลยนะครับ การใช้คำพระบรม พระบรมราช พระราช พระ ดังนี้ หนึ่ง คำว่าพระบรม พระบรมราช จะใช้กับพระมหากษัตริย์ เช่น พระบรมราโชวาท พระบรมมหาราชวัง พระบรมฉายาลักษณ์ เป็นต้นครับ คำว่าพระราช จะใช้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี และพระอุปราชครับ เช่น พระราชโทรเลข พระราชหัตถเลขา พระราชสวนี เป็นต้นครับ พระใช้นำหน้าคำที่เรียกอวัยวะ เครื่องใช้ หรือคำนำหน้าคำสามัญบางคำที่ไม่มีราชาศัพท์ใช้ เช่น พระพักตร์ พระเศียร พระบาท พระเก้าอี้ พระมาลา พระกยาหาร เป็นต้น การใช้ทรงมีและทรงเป็นให้ถูกต้องครับ มีดังนี้ การใช้มีจะใช้นำหน้าคำที่เป็นคำกริยาราชาศัพท์ เช่น มีพระบรมราชโองการ แต่ถ้าหากใช้ทรงมีจะใช้ในกรณีที่เป็นคำนำหน้าคำนามสามัญ เช่น ทรงมีกล้องถ่ายรูป ทรงมีแสตมป์ เป็นต้น เป็น ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นคำนามราชาศัพท์ได้เลย เช่น เป็นพระราชโอรส เป็นพระราชนัดดา สำหรับทรงเป็นใช้นำหน้าคำนามสามัญ เช่น ทรงเป็นครู ทรงเป็นนักปราชญ์ คำว่าอาคันตุกะ พระราชอาคันตุกะ หมายถึงแขกผู้มาเยือน ให้สังเกตที่เจ้าบ้านนะครับ หากเจ้าประเทศเป็นพระราชา ให้ใช้ว่าพระราชอาคันตุกะ แต่ถ้าไม่ใช่พระราชา ให้ใช้ว่าอาคันตุกะได้ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการใช้คำว่าเสด็จพระราชดำเนิน และคำว่าเสด็จครับ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์เกี่ยวกับอายุ คำว่าพระชนมพรรษา พระชนมายุ พระชันษา จากบนกระดานนักเรียนก็จะเห็นการใช้คำที่เกี่ยวกับอายุที่แตกต่างกันนะครับ ลำดับการใช้คำราชาศัพท์รับสั่ง ดังนี้ พระบรมราชโองการ พระสวนี พระราชบัณฑูร พระราชดำรัสสั่ง พระราชบัญชา พระราชดำรัสสั่ง พระดำรัสสั่ง เป็นต้นครับ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์เกี่ยวกับการเสียชีวิตดังนี้ หนึ่ง สวรรคต สอง ทิวงคต สาม สิ้นพระชนม์ สี่ ถึงชีพิตักษัย ระดับการใช้ก็จะแตกต่างกัน นักเรียนสังเกตได้จากบนกระดานนะครับ สำหรับคำสุภาพเกี่ยวกับการตายที่ไม่ใช่คำราชาศัพท์ ได้แก่ มรณภาพ ถึงแก่อสัญกรรม ถึงแก่อนิจกรรม ถึงแก่กรรม ระดับการใช้ก็แตกต่างกัน นักเรียนดูได้บนกระดานนะครับ ครูหวังว่าเนื้อหาเรื่องคำราชาศัพท์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ